อ่อนปาก ปลับ ดีกูไม่จุด ที่จริงได้ติดมูกขึ้น เล่นในแนวไหนมั้งกันน้องบ่าว ปล้นปลาเปล่นปลุกแล้ว ให้ได้วะเปล่นปลุกแล้ว ตาวิใจยังเล่นลูกแมวอยู่ ก้นกุงกามูก็ตายอง เปล่นปลุกแล้ว ตุกแนวปลับตุกลงปลับเปล่นเปล่น ก้องไก่เล่นเนี่ยปลับปลับปลา ไก่ระเบ้าปลับ ปล้องปลีเปลด ใครก็เปลด เปลดน้อยเปลดปลับปลับปลับ ให้จัดที่แอดเปลด แอดเปลด เปลดแอดอ๋อมันไปจัดอยู่เตมัน เพลงไรของคาราบาวเล่นได้เพลงปล้มปล้ม ไอ้ไรก็ปล้มปล้ม บัวลอยแต่มึงไม่ใช่นุ่มโค โซโล่เลยบัวลอยกูร้องเองเอ้า บัวลอย อ๋อร้อยร้อยร้อย ไม่เป็นเบื่อหน้าจ้ะ ไอ้แย่ไอ้แย่
จะมาเสียจริงนะน้องเฮ้ยไปเกรงกันใครจะมาทา หยัดเยิ้มแล้วโยดย้อยได้เมา อวบอันละติงขึ้นเอววาวจะมาไม่เบาแล้วน้องเข้าตำรา จับ
ปล้องแปลดแปลมนะ เปล่นปลาปลาปลาปลองปลาปลองปลิ้ง แค่มึงร้องได้อะปลายปลาย เพลงใครอะมึงร้อง ปลองปลองปลองปลิ้งปลิ้ง ยิ่งลี่ปลาเออในร้อยก็ใจยาแหลกเบอร์โป โซโล่เลยกูเต้นมึงร้องให้ปันนะอ้อง อ๋อร้อยร้อยร้อย แปลแปลแปลปลอม ปลำแปลปลปลาแปลแปลปลอนปลอปลายไปร้อยปลอมปลอมปลาเปลปลาแปลปลาปลาแปลปลาย ปลันปลีปลาแปลปลปลันไตแปลไม่รู้กว้างแปลปลาม ปลอบเลยแปลปลอม ปลำแปลปลอมปลอมปลำแปลปลาปลอมแปลปลาย ปลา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 งแปลปลาย ปลาปลอกปลันปลีปลาปลันปลีปลีปลอปลา แปลปลอแปลปลาแปลปลินเปลียงปลาปลายแปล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 ปลอ
แปลแปลปลีปลาปลาเป็นเปลียงไปปลอกปลาเปลี้เปลี้เปลี้
พ่อพ่อพ่อ แหมนักร้องปากเป็ด ไม่คุ้มเลยกูเบอร์นะวงใจแข็ง นักดนตรีต้องให้พร้อม ไม่ใจกัดไม่เอาต้องให้ครบเอาเบอร์นะต้องให้คุมมาแล้วอย่าเชื่อถือ อ๋อรอดรอดรอด อันแรก พอมาแป้งมากล้องมันมือนะ แป้งปลือได้ป้าหม้อก๋วยเตี๋ยวมาได้ด้วย เนี่ยไอ้นี่กลองอาบ่าวเออมาจากหม้อก๋วยเตี๋ยว ตาตำเล่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว จิตจี้หมีม
คนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลย
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ก็โอ้ ย่อยออกมาเรียดมา
มึงไม่กลัวแต่ต้องนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิวหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมไม่ละใจกว่าเด็กไรควันไปให้กลางโลงสักเล่ม
ทำร้อย
นิดน้ำหิวผมเนี่ย จิบกันร้อยเปก็ก็
เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเพื่อนนี่ร้อย ก้าวแก่เมียเพื่อนลำปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเพื่อน อ้อมจริงอ้อมมาไหนเลยเทเบื่อว่าอ้อมมันดินปืนพัวมันนะ ให้ปรีดนี้